ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกใบนี้ มีอะไรบ้างล่ะเจ้าคะ ที่เป็นของเรา และมีอะไรบ้างล่ะเจ้าคะ ที่ไม่ใช่ของเรา เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมา ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย ในโลกใบนี้ มีสิ่ง ต่างๆมากมาย ที่สมมุติขึ้นมา ว่าเป็นเรา เป็นของของเรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลผู้อื่นที่สมมุติว่า เป็นคนของเรา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเข้าของเงินทอง ไม่ว่าจะเป็น หนี้สิน ปัญหา ความทุกข์ใจ ความทุกข์กาย สิ่งต่างๆทั้งหลายบนโลก ก็ล้วนแล้วแต่ สมมุติว่าเป็นของเราทั้งนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย สิ่งที่เป็นของเราอย่างแท้จริงนั้น มีอยู่เพียงสิ่งเดียว ก็คือดวงจิต ดวงจิต ที่ไม่เคยตาย ที่สามารถ ชำระล้าง ให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้หลุดให้พ้นจาก ความทุกข์ พ้นจาก สิ่งสมมุติทั้งปวง นั่นคือ ของเรา อย่างแท้จริง แต่ส่วนสิ่งอื่นๆแล้วนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งสมมุติทั้งนั้นลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็น ร่างกายนี้ เป็นสิ่งของเข้าของต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งสมมุติ ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบ ก็คงจะเหมือนบันได สักแห่งหนึ่ง ที่มีหลายๆขั้นมาก ที่ให้เราเลือก ที่จะเดินขึ้นบันได หรือเดินลงบันไดเท่านั้น แต่บันไดเหล่านั้น หรือบันได แห่งนั้น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา สิ่งสมมุติทั้งหลายในโลก เป็นสิ่งที่เข้ามา เพื่อทดสอบเรา ว่าเราจะทำความดี เพื่อให้เลื่อนจิตของเรา ให้สูงขึ้นไป หรือว่าเรานั้น จะทำความชั่ว ให้จิตของเรานั้น ตกต่ำลงไป เขาเหมือนบันไดแห่งหนึ่ง ที่ให้เราเลือกเดินเท่านั้น แต่เรา ก็คือเราลูกเอ๋ย เมื่อเราเดินขึ้น ขึ้นไปแล้ว บันไดก็เป็นบันได เราก็เป็นเรา มันแค่ส่งให้เรา สูงขึ้นไปได้เฉยๆแต่มันกับเรานั้น ก็ไม่ใช่อันเดียวกัน อย่าไปเผลอ ยึดติด เผลอลุ่มหลง ว่าบันไดนั้น เป็นเราเป็นของเรา คือสิ่งสมมุติทั้งหลาย สมมุติว่ามีเงิน เพื่อจะได้นำเอาเงินนั้น ไปสร้างคุณประโยชน์ สร้างสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ แก่ตนและผู้อื่น ไปทำบุญ ไปสร้างสิ่งที่ดี เพื่อเลื่อนจิตแห่งตน ให้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นเท่านั้น แต่ไม่ได้ มีเพื่อให้ตนนั้น ลุ่มหลงในเงิน และนำไป สร้างสิ่งที่ก่อเกิดกรรมเกิดโทษ หรือว่าลุ่มหลงในเงินจนยอมสร้างกรรมชั่ว เพื่อให้ได้มันมา การมีร่างกาย ร่างกายนี้ ก็มีไว้เพียงเพื่อแค่ ให้เราได้สร้างได้ทำความดี เอาร่างกายนี้ ไปทำสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด ในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ในโลกใบนี้ เพื่อที่จิตของตน จะได้เลื่อนไปสู่ จุดที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้น แต่ไม่ใช่ให้ลุ่มหลงในร่างกาย ยึดถือยึดมั่นในกายนี้ แล้วยอมตกเป็นทาสของมัน ยอมสร้างกรรมทุกอย่างที่ไม่ดี เพื่อมัน บางคนลุ่มหลงในร่างกาย จนลืมความตาย ลืมความเสื่อมสลายที่จะเกิดขึ้น จนเบียดเบียนจิตแห่งตน ทำให้ตนนั้น จมอยู่กับความทุกข์ บางคนลุ่มหลงในร่างกาย จนยอมฆ่าตัวตาย เพราะตน เป็นทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นทุกข์เพราะร่างกาย ของผู้อื่น ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งสมมติทั้งหลาย จนเอามาทำร้ายจิตของตนทำร้ายตน จนหาทางออกไม่ได้ ท้ายที่สุด ก็เลยฆ่าตัวตาย ทำให้ตนนั้น ตกต่ำลงไป พระยาธรรมเอ๋ย สิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้น จึงเป็นเหมือนแค่บันได ที่สมมุติขึ้นมา ให้เราเดินขึ้นเท่านั้น แต่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เขาไม่ใช่เราลูกเอ๋ย เขาเป็น สิ่งที่ทำให้เรา สามารถ ขึ้นหรือลงได้ คือระดับของภูมิจิตนั้น จะตกต่ำลงไป หรือจะสูงขึ้นไปเท่านั้น เขาเป็นเพียงสิ่ง ที่ทดสอบเรา ทดสอบความลุ่มหลง ของเราเท่านั้นลูกเอ๋ย สิ่งสมมุติทั้งหลาย จึงไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเข้าของเงินทอง หรือจะเป็นอะไรก็ตาม ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย เขาเป็นเพียงสิ่ง ที่จะมา ทดสอบ ให้เราขึ้น หรือว่าลง ตามใจเรา ตามความลุ่มหลงที่มีอยู่ในเรา แต่เรายึดถือเขา เอาไว้ไม่ได้ ว่าให้เป็นเช่นนั้น หรือเช่นนี้ การเดินทางของจิต ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องเดินทางไปเรื่อยๆตามกาลเวลา จะมีสิ่งสมมุติต่างๆทั้งหลายเข้ามา ทดสอบเราให้ลงหรือว่าขึ้น ตามที่เรา จะลุ่มหลงหรือว่าไม่นั้น เมื่อหมดเวลาของเรา คือชีวิตหลังความตายแล้ว เราจึงทิ้งทุกสิ่งจบทุกอย่างเอาไว้ในโลก นำสิ่งใดไปด้วยไม่ได้ นอกจาก การกระทำของเราเท่านั้น เพราะนั่นคือการ ที่เราเลือกเดิน เลือกที่จะเดินขึ้น หรือเดินลง ถ้าเกิดว่าเรานั้น เลือกที่จะเดินขึ้น เราก็ทำความดีไม่ลุ่มหลงกับมัน สิ่งที่ดีเหล่านั้นก็จะไปค้ำหนุนจิตของเรา ให้อยู่ในจุดที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทำความชั่ว ความชั่วเหล่านั้นก็จะเป็นตัววัดและดึงเราลง พระยธรรมเอ๋ย เกิดมาบนโลกนี้แล้วทุกคน ก็แค่เกิดมาเดินทาง ตามเหตุและปัจจัย มีสิ่งต่างๆทั้งหลายมาทดสอบ ให้เราเดินไป เท่านั้นลูกเอ๋ย ไม่มีสิ่งใดเป็นเรา เป็นของเราเลย แม้แต่ร่างกายนี้ ก็มีไว้เพื่อช่วยให้เรา ทำความดีเท่านั้น ร่างกาย และสิ่งสมมุติทั้งหลาย จึงไม่ใช่ของเรา ส่วนสิ่งที่เป็นของเรานั้น ก็คือดวงจิต ดวงจิต ที่เป็นสิ่งที่ไม่เคยดับ ไม่เคยตาย ดวงจิต ที่เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จบ ตามกรรมแห่งตน ดวงจิตนั้นเป็นของเรา อย่างแท้จริง ถ้าเกิดว่าเรา สร้างคุณงามความดี ทำแต่สิ่งที่ดี จนยกจิตดวงนั้น ให้หลุดพ้นจากการเกิดได้แล้ว จิตดวงนั้น ก็ยังคงเป็นจิตอยู่ ไม่เสื่อม ไม่สลาย ไม่หายไป เพียงแต่เป็นจิต ที่อิสระ และหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ดี ที่ทำให้จิตนั้น เป็นทุกข์เท่านั้น พระยธรรมเอ๋ย จิตจึงเป็นของเรา เพราะว่ามัน มีอยู่ตลอดไป ไม่มีการเสื่อม การสลายดับไป จิตนั้น จึงเป็น สิ่งที่เป็น ของเราอย่างแท้จริง ฉะนั้นเราจงรู้ ว่าสิ่งสมมติทั้งหลาย ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา เราจงอย่าเอา สิ่งสมมุติเหล่านั้น มาเบียดเบียนจิต ทำให้จิตนั้น ต้องตกไปสู่ จุดที่ต่ำ ต้องเกิดไปเป็นเปรตอสุรกาย ชดใช้กรรมเลย จงสร้างคุณงามความดี เพื่อยกระดับของจิต ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะพบกับ ความพ้นทุกข์เถิด
สาธุ